กลับเข้าสู่ Stop Loss ในช่วงที่สองนะคะ ตอนนี้ตลาดหุ้นปิดทำการซื้อขายตัวเลขนิ่งแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตดูดัชนีกันหน่อยนะคะ หลังจากที่สวิงตัวทั้งในแดนบวกและก็แดนลบนะคะ สรุปแล้วมาปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสามจุดสี่ศูนย์ จุดค่ะ บวกขึ้นมาได้ แปดจุดสองเก้า จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายกระโดดขึ้นมาที่ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ จากนาทีก่อนหน้านี้ประมาณสัก สี่หมื่นแปดพัน ล้านนะคะ ปตท.ขึ้นมา สอง บาทค่ะ ยืน สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ไอ อาร์ พี ซี ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยืนที่ สี่บาทห้าสิบ ที ยู เอฟ นะคะ บวกเปอร์เซ็นต์กว่าค่ะ ยืนที่ ยี่สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ InTouch ขึ้นมายืนที่ แปดสิบสองบาทสี่สิบห้า สตางค์ และ ที ไอ โพลีนะคะ บวกขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าค่ะ ที ไอ โพลีล่าสุดนะคะ ก็พยายามจะขึ้นมาทดสอบที่ประมาณ สาม บาทค่ะ ยืนที่ สองร้อยเก้าสิบหก บาทนะคะ มุมมองของนักวิเคราะห์ช่วงนี้ส่วนใหญ่นะคะ ยังคงมองแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะคะ แนวโน้มในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ในมุมมองของนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งนะคะ เราจะไปพูดคุยกันนะคะ กับทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซิมิโก้ นะคะ คุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมค่ะ คุณเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะ วันนี้เซ็ตก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ คุณเจริญคะ มีมุมมองยังไงคะสำหรับในวันพรุ่งนี้
ครับ
อัพไซด์ด้านบนมองการขยับขึ้นของเซ็ตจะจำกัดไหมคะ
ครับก็ผมยังเชื่อว่าตรงก็อย่างที่คุณธนวันกะคือหนึ่งหกสองศูนย์นะฮะนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแนวต้านที่ตลาดในรอบนี้ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาชนสองครั้งแล้วก็ถอยลงมานะครับเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยเกิดเป็นรูปแบบของ double top ขึ้นนะฮะนะครับก็ดูตรงหนึ่งหกสองศูนย์นะฮะว่าถ้าเกิดผ่านได้ปุ๊บเนี่ยเราเชื่อว่าจะกลับไปหา high เดิมแถวหนึ่งหกสี่เก้าแล้วเรายังมองว่าสุดท้ายน่าจะผ่านขึ้นไปได้
ค่ะ
นะครับนะเพราะว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นช่วงนี้เองเนี่ยเราเห็นอยู่อย่างชัดเจนคือตลาดยังคงมีเอ่อเขาเรียกว่ามีความเชื่อมั่นอยู่พอสมควรนะครับหนึ่งคือตลาดหุ้นช่วงที่มีการปรับตัวลงเนี่ยมันไม่มีอาการ panic อะไรเกิดขึ้น นะครับสองก็คือตลาดยังมีเรียกการคาดหวังเรื่องของ fund flow นะรวมถึงเรื่องของกระแสสภาพคล่องภายในเนี่ยผมเชื่อว่ามันเพียงพอที่จะพาตลาดขึ้นไปข้างบนนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับแนวต้านภาพหนึ่งสัปดาห์ แนวรับแนวต้านภาพใหญ่หนึ่งเดือน มีกรอบแตกต่างกันมากขนาดไหนคะ
ก็ถ้ามองนี้นะรูปหนึ่งเดือนเนี่ยเรามองแนวต้านอยู่บนคือหนึ่งหกสี่เก้า
ค่ะ
นะครับนะช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมองแถวนี้อยู่แถวหนึ่งหกสองศูนย์นี่แหละฮะนะครับถ้าผ่านได้ก็คงไต่ตัวขึ้นไปหางบนเอานะครับนะส่วนกรอบล่างตอนนี้อาจจะมองแถวหนึ่งห้าแปดศูนย์ถึงหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เป็นเป็นฐานใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะแสดงว่ามองดาวไซส์ไม่ค่อยจะจำไม่ค่อยจะลึกเท่าไหร่นะคะยังคงมอง
เราไม่ลึกนะเราไม่ได้เพราะเราไม่ได้มองตลาดเป็นเป็นลงอะไรเรามองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะก็เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงที่เซ็ตยังคงเป็นขาขึ้นแต่ว่ากรอบอาจจะจำกัดนะคะในภาพหนึ่งสัปดาห์อยู่ที่หนึ่งหกสองศูนย์ซึ่งตอนนี้ยังมี upside แค่เพียงแค่ไม่ถึงสิบจุดนะคะส่วนกรอบใหญ่ๆหน่อยสักหนึ่งเดือนนี้ยังคงมี upside ไปจนถึงประมาณ หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบเก้า จุดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยควรจะกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนแบบไหนเลือกหุ้นแบบไหนคะ
ครับ ครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าตลาดมีหนึ่งปัจจัยที่มีเข้ามาอย่างเช่นวันนี้นะครับที่เราเห็นตลาดบวกในภาคบ่ายเนี่ยก็คงมาจากทางยุโรปนะครับซึ่งตอนนี้เขาพลิกกันเป็นบวกค่อนข้างจะเยอะนะฮะนะก็ไปไปลุ้นกันเรื่องของกรีกอยู่เหมือนกันนะครับนะซึ่งถ้ามองกันโมตั้งแบบนี้ถ้าเขาไปอย่างนี้ตลอดทั้งวันปุ๊บเนี่ยพรุ่งนี้บ้านเรามีโอกาสขึ้นไปแล้วก็มีโอกาสผ่านอยู่นะครับนั้นกลยุทธ์เราจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าช่วงแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตลาดหุ้นมันมีความผันผวนแต่ก็ในภาพรวมก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับนะก็ยังคงคอมเมนต์ซื้ออยู่นะครับนะซึ่งในกลุ่มที่เราซื้อช่วงนี้เองมันก็ต้องแยกเป็นสองลักษณะนะครับหนึ่งก็คือถ้าคุณเล่นตาม flow ของต่างชาตินะครับนะก็อาจจะมองหุ้นตัวใหญ่เช่นกลุ่มพวกตัวเป็นตัวแอดวานซ์บ้างพวกตัวของกลุ่มแบงก์กลุ่มหัวกลุ่มแบงก์นั่นชัดเจนในแง่ของการซื้ออยู่นะครับนะรวมถึงตัวปตทนะครับนะแต่ถ้าเกิดมองย่อยมาในแง่ของคนไทยเล่นจริงๆผมคิดว่าคนไทยจะจับหุ้นตัวกลางลงเล็กลงเล็กมากกว่านะครับนะก็จะเป็นพวกคอมแมท
ค่ะ
นะครับที่มันอิงมากับทางกลุ่มของพวกรับเหมานะครับแล้วตอนนี้เองกระแสที่เห็นชัดเจนกลุ่มนึงคือกลุ่มของอสังหาเริ่มปรับตัวดีกันดีกันหลายตัวตามกันขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้า top pick ในช่วงนี้เองทาง เค ที ซี มิโก้ แนะนำเป็นตัวไหนอะคะ
วันนี้เองเรากลับมามองตัวหนึ่งเข้ามาคือตัวของไทยคมนะฮะซึ่งก็ดูเงียบหายไปนานเหมือนกันนะครับวันนี้เริ่มกลับมาเพราะว่าดูจากเรื่องของ
ค่ะ
earning นะฮะที่ออกมาถือว่าเป็นเรียกอะไรดีมี growth ขึ้นมานะครับเฉพาะที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงการคาดหวังว่าการเขายีเขายิงเจ้าไอทีไทยคมเจ็ดขึ้นไปแล้วนะฮะนะครับนะก็จะเริ่มมีรายได้เข้ามาในช่วงประมาณสัก คิว สอง นะครับนะตรงนี้เองแล้วภาพรวมจากกำไรการที่เติบโตดีขึ้นแล้วก็อนาคตที่กำลังจะมาเข้ามาจากไทยคมเจ็ดเนี่ยนะครับเราบอกว่าราคาหุ้นยังมี upside ให้เหลืออีกพอสมควรนะครับซึ่งราคาเป้าหมายที่เราวางอยู่แถวบริเวณ
ค่ะ
ห้าสิบสามจุดเก้าศูนย์ นะนะครับนะ
ห้าสิบสามจุดเก้าศูนย์
นั้น
นะคะราคาของไทยคมอยู่ที่
ใช่ครับผม
สามสิบแปด บาทถ้วนๆ วันนี้ขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะคะ
ครับ
การกำหนดจุดเข้าซื้อต้องกำหนดยังไงดีคะ
นะฮะ
แล้วก็จำเป็นต้องมีจุด stop loss ไหม หรือว่าจริงๆแล้วเราสามารถซื้อและถือได้เลยคะ
เรามองอย่างนี้ครับว่าเนื่องจากว่าราคา upside ถือว่ามีเยอะนะครับนะแล้วก็จริงๆที่ผ่านมาไทยคมเองก็เป็นหุ้นที่ไม่ได้เหวี่ยงเหวี่ยงตัวอะไรมากมายนะฮะเขาก็เป็นลักษณะ sideway ค่อยมาเขาอยู่นะครับนะงั้นวันนี้เองถ้าถามว่าวันนี้ซื้อได้ไหมซื้อแล้วคงบอกว่าถือลงทุนได้ด้วยเหมือนกันนะครับนะ
ค่ะ
จุดของการ stop loss จริงผมคิดว่ามันอยู่แถวบริเวณสามสิบห้านู่นนะฮะที่จะคิดว่าราคาไม่น่าจะลงไปถึงนะฮะนะครับนะ
ค่ะ
แล้วก็จุดนี้วันนี้ซื้อปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าแนวตั้งมันอยู่แถวบริเวณสักสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสองนะครับ
ค่ะ ในช่วงหลังจากนี้เราจะมีปัจจัยอะไรที่น่าจะกดดัน เซ็ต Index ไหมคะ
อ่าผมคิดว่าหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากภายนอกนะครับนะของเราบ้านเราภายในอาจจะมีบางเรื่องคือเรื่องของหุ้นรายตัวเช่นเดี๋ยวมันจะมีการประกาศขึ้น เอ็กซ์ ดี กันนะฮะนะครับ
ค่ะ
อันนั้นเองก็อาจจะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวไปแต่ก็คงถ้าเป็นหุ้นตัวใหญ่ก็คงคงไม่เยอะอะไรนะครับนะเพราะว่าสัดส่วน
ค่ะ
X มันมันไม่เยอะอะไรนะครับนะแต่ถ้าจะมองมองในแง่ของปัจจัยจริงคิดว่ามาจากปัจจัยภายนอกนะครับก็คงมองจากเรื่องของกรีกใกล้ๆตัวนะฮะนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าสุดท้ายการเจรจาการตกลงกันเรื่องของปัญหากรีกเรื่องการจะเอ่อจัดการหนี้เขายังไงเนี่ยถ้ามันชัดเจนดีขึ้นต่อรับกันในเชิงบวกเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนุนกับตลาดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่มองอยู่คือเรื่องของราคาน้ำมัน นะครับเพราะตอนนี้เองมันก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะไหนๆก็พูดถึงน้ำมันแล้วนะคะ ขอมารีวิวดูหุ้นในกลุ่มพลังงานให้นิดนึงได้ไหมคะว่ามุมมองเป็นยังไง แล้วก็มุมมองของราคาน้ำมันในตลาดโลกเองทาง เค ที ซี มิโก้ มีมุมมองยังไงบ้างคะตอนนี้
เราเราต้องบอกตรงว่าเราจริงแล้วเราก็ยังยังไม่ได้ คาดหวังกับน้ำมันมากเพราะเรายังไม่รู้ว่าจริงแล้ว bottom อยู่ตรงไหนนะฮะนะครับนะแต่ถ้าเรามองกันตามจากที่เขามีการ
ค่ะ
report ของต่างชาติออกมาโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าอยู่แถวประมาณสักสี่สิบอยู่ นะครับนะคือภาพรวมอาจจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอยู่นะฮะนะครับนะแต่ปลายปีอาจจะดีขึ้นนะครับนะแต่มองในช่วงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
rebound นะครับนะแต่ถ้ามองแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เชื่อว่าจริงภาพรวมของหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่มันดูผันผวนนะฮะนะครับเพราะมันจะเหวี่ยงตามราคาน้ำมันเพราะวันนี้เองคนเริ่มกลับมามองว่าถ้าราคาน้ำมันดีขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะมีเกณฑ์ของเรื่องของสต็อกน้ำมันที่มีเข้ามาช่วงหลังๆนะฮะนะครับนะเพราะปีที่แล้วรับรู้ไปแล้วนะครับนั่นก็ต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่ายังคงมีความเสี่ยง ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงแบบนั้นนะคะ
อ่ามันคงเป็นแค่การเล่นสั้นๆพวกนี้ดีกว่านะครับนะแล้วก็ตัวหลักๆที่จะมองอยู่อาจจะมองดูเป็นตัวเดียวคือตัวปตทนะครับ
ค่ะ ตัวแม่นะคะ
ครับ
ค่ะ มุมมองของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ล่ะคะ ล่าสุดมองยังไงบ้างคะ แล้วก็คาดหวังเรื่องของการ ประกาศจ่ายปันผลได้ไหมคะ ถ้าเราจะซื้อเก็งกำไร
ครับคือธนาคารพาณิชย์โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นแบงก์ใหญ่เนี่ยปันผลอัตราส่วนเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้มากนักนะฮะนะครับนะแต่การถามคือคนส่วนใหญ่ผมว่ามันก็เป็นที่น่าสนใจอยู่เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่า
ค่ะ
จี ดี พี มันจะหดตัวนะฮะแต่เขาก็กำไรเป็นหลักหมื่นล้านนะฮะนะครับนะและปีนี้มอง จี ดี พี สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่ามันก็จะน่าจะมีโค้ดได้อยู่ นะครับในวันที่วันนี้เองภาพรวมกลุ่มธนาคารผมคิดว่าถ้ามันย่อตัวลงมาปุ๊บเนี่ยอาจเป็นจังหวะการเข้าไปทยอยเก็บได้อยู่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาที่มันขายหรือปรับลงมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของต่างชาติที่ที่เขายังไม่ได้เข้ามาเต็มตัวนักในกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ ตัวไหนที่ดูพอจะโดดเด่นบ้างคะ ถ้าหากว่าย่อมาจะสามารถเข้าไปเก็บได้ค่ะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าในกลุ่มนี้มาเราคงเน้นอยู่สี่ตัวหลักก็คือ KBank เอส
ค่ะ
ซี บี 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 แอล และกรุงไทยแบงค์นะครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะ ย้ำกลยุทธ์สำหรับในวันพรุ่งนี้กันนิดนึงนะคะ วันนี้เซ็ตมาปิดที่ หนึ่งหกหนึ่งสาม upside ที่จะไปชน หนึ่งหกสองศูนย์ ก็ยังคงมี gap อีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ประมาณ หกเจ็ด จุดค่ะ สำหรับนักลงทุนในพอร์ตของการ
ครับ
trading แล้วก็พอร์ตของการถือลงทุนในระยะกลางระยะยาว ควรจะต้องบริหารพอร์ตยังไงคะช่วงนี้
ครับเรายังมองซื้ออยู่นะครับซื้อเก็งกำไรได้อยู่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นคนที่เล่นสั้นๆนะอาจจะไปแบ่ง
ค่ะ
take profit ได้บ้างแถวๆหนึ่งหกสองศูนย์นะครับแต่ผมย้ำอีกทีว่าผมยังคงเชื่อว่าสุดท้ายเซ็ตน่าจะขึ้นไปนะครับนั้นก็หมายว่าขายแบ่งส่วนเพื่อทำรอบไปแล้วก็บางส่วนเพื่อที่จะเก็บไว้ไปว่าข้างบนต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ นะคะ ให้แนวต้านไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแกลบที่มองเหมือนๆกันกับนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะคะ ในตลาดของ Consensus ค่ะ ส่วนแนวต้านด้านบนนะคะ ที่ขยับขึ้นไปภาพใหญ่นิดนึงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า จุดนะคะ ส่วนแนวรับด้านล่างนะคะ ค่อนข้างจะมองแบบไม่ค่อยน่ากังวลใจค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้ ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็ยังมี downside risk ที่ไม่ลึกมากๆนักนะคะ ยังคงมองภาพบวกค่ะ เซ็ตยังคงมีโอกาสขยับขึ้นไป ส่วนหุ้นเด่นแนะนำเป็นตัวของไทยคมนะคะ ราคาปิด สามสิบแปด บาท สามารถซื้อลงทุนได้นะคะ จุดถอยอยู่ที่ สามสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ ห้าสิบสาม บาทค่ะ คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายกันในช่วงนี้นะคะสำหรับการจัดงานสัมมนาดีๆค่ะสำหรับนักลงทุนที่อยากจะประสบความสำเร็จในการลงทุนในตลาดหุ้นพลาดไม่ได้นะคะ กับหลักสูตรการสอนหุ้นที่เข้มข้นและนำไปใช้ได้จริงค่ะ Hybrid Investor นะคะ รายการ Stop Loss ค่ะ จะจัดสัมมนาโดยวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พบกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะคะ เจ้าของรางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ ในหัวข้อ Super Trick เคล็ดลับการวิเคราะห์เพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาว ส่วนวันอาทิตย์เรียนเต็มวันวันเสาร์ก็เรียนเต็มวันนะคะ วันอาทิตย์พบกับคุณซันกระทรวงจารุศิระ แชมป์สุดยอดแฟนพันธ์แท้ตลาดหุ้นไทยนะคะ ในหัวข้อ Hybrid Investor ค่ะ จะเป็นการสอนวิธีการดูหุ้นเลือกหุ้น แบบผสมผสานกันทั้ง Fundamental และก็ Technical นะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโตค่ะ ทั้ง สอง วันนี้นะคะ บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ที่โรงแรมอมรินทร์วอเตอร์เกตวันเสาร์อาทิตย์เต็มวัน เสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม และ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ ท่านไหนอยากหาความรู้เพื่อที่จะตกปลาเป็นได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็ขอเรียนเชิญค่ะทำสำรองที่นั่งที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สามพัน กด สาม นะคะ ธนวันก็จะไปเรียนด้วยยังไงก็ขอเรียนเชิญแล้วก็ไปเจอกันนะคะ ช่วงนี้หมดเวลาของรายการ Stop Loss แล้วค่ะ หมวยธนวันประโชติและทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในช่วงพักกินวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ